ในวงเล็บ1พนักงานสำรวจ พนักงานสำรวจเนี่ยเพื่อทำหน้าที่ในการสำรวจข้อมูลเกี่ยวกับที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง โดยควรจะแต่งตั้งผู้อำนวยการกองช่าง หรือหัวหน้าส่วนโยธา และเจ้าหน้าที่จัดเก็บเป็นพนักงานสำรวจนะตรงนี้นะครับ คนที่ควรจะแต่งตั้งเข้ามาสำรวจตรงนี้ คือ หัวหน้า ผู้อำนวยการกองช่าง หรือหัวหน้าส่วนโยธา และเจ้าหน้าที่จัดเก็บเป็นพนักงานสำรวจ